อ่ะต่อเนาะ พิจารณาจิต นะเพ่งจิตและพาจิตไปหาความจริง เพื่อให้เห็นอะไร เพื่อให้เห็นว่าทุกชีวิตเนี่ยเกิดมาเป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะว่า
กิเลสหลอก
ธรรมชาติมันเอากิเลสใส่เข้ามาในจิต อ่าพอเอากิเลสใส่เข้ามาในจิตทันทีที่จิตคิดกิเลสมันก็หลอกจิตให้เป็นทุกข์เพราะนั้นทุกคนต้องเป็นทุกข์ใครเกิดมาไม่เป็นทุกข์นี่ผิดปกติ นะแล้วต้องทุกข์ตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดยันตาย ตราบใดที่ยังไม่ได้เรียนรู้เรื่องอริยสัจสี่ ไม่เรียนรู้เรื่องวิปัสสนาฐาน นะถ้าเรียนรู้เรื่องกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานจบแล้วก็มี ความเป็นอยู่ที่บรมสุขตั้งแต่ วันนี้จนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเพราะเราสามารถเลือกได้ นะว่าจะไม่ต้องทุกข์อีกแล้ว นะสำหรับคนที่ไม่มีภารกรรมเท่านั้น <laughs> ใครที่มีภารกรรมก็รับไปก่อนนะจนกว่าจะหมดภารกรรม <laughs> อ่า เราก็มาพิจารณาจิตนะให้เห็นว่าจิตทุกคนเนี่ย เป็นทุกข์เพราะว่ากิเลสมันหลอกอยู่วิธีจะไม่ให้กิเลสมันหลอกก็เอาสติเข้า กิเลสมันก็เข้าไม่ได้เพราะเรารู้หลักของมันแล้วเนาะหลักของเจตสิก นะฝ่ายดีเข้าฝ่ายชั่วเข้าไม่ได้ฝ่ายชั่วเข้าฝ่ายดีเข้าไม่ได้เพราะนั้นเราก็พยายามเอาฝ่ายดีเข้าซะ พอฝ่ายดีเข้าฝ่ายชั่วก็เข้าไม่ได้เราก็ไม่ทุกข์ จิต กิเลส ทุกข์ นะจิตเข้ากิเลสเข้าเมื่อไหร่ทุกข์เข้าเมื่อนั้นถ้าสติเข้า อ่ากิเลสก็เข้าไม่ได้เราก็มีความสุขเกิดปัญญา สติเข้าก็เกิดปัญญาเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไงให้สติเข้าได้ตลอดเวลาเราก็มาดู ขั้นตอนการปฏิบัติการพิสูจน์ไตรลักษณ์เรื่องทุกขัง นะฮะ พิจารณาจิต เพื่อให้เห็นทุกขัง ทุกชีวิตมีทุกข์เป็นแดนเกิดกิเลสมาหลอกให้เราทุกข์ตลอดเวลา ก็เอาเลยอะไรมาสติมาจิตมาจิตที่เป็นสมาธิ นะคิดแค่เรื่องเดียวแล้วก็สัมปชัญญะมาข้อมูลทั้งหมดเพ่งไปเลย นะเพ่งไปที่จิตเรา เพ่งไปที่จิตเราเพ่งที่ความคิดเราอ่ะ พอเพ่งไปที่ความคิดเราเราจะเห็นว่าเฮ้ย มีสิ่งที่มากระทบ นะ อันนี้มากระทบรู้สึกเมตตานะ พอเด็กมากระทบ ตาเราอ่าเรารู้สึกเมตตา พอคนนี้มากระทบเรารู้สึก โลภะ กามคุณห้ามาพร้อม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส พร้อมสัมผัส นะตัณหา
อุปทาน
เข้าอุปทานเข้า อย่างนี้มา วิภวะตัณหาเมื่อไหร่มึงจะตายสักที เมียเรานะ <laughs> ฮะ อีตอนสามสิบปีโอ้โห ประคบประงม พอเจ็ดสิบบอกเออเหอะตายได้ละ ใช่ไหมเพราะนั้นพอมากระทบแล้วมันก็จะเป็นแบบ อ่าธาตุสี่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะฮะจิตก็คิด พอจิตคิดปุ๊บกิเลสก็ปรุงแต่ง นะ ปรุงแต่งก็เกิดอารมณ์ นะกิเลสเข้ามันก็ไม่เป็นความจริงอยู่แล้วโลภโกรธหลง นะเสร็จแล้วก็ตอบโต้ เกิดอารมณ์นั่นทุกข์ไปแล้วรอบหนึ่ง ทุกข์ไปแล้วรอบหนึ่งตอบโต้ผลลัพธ์ออกมาไม่ดีทุกข์อีกรอบหนึ่งอีก ทำบ่อยๆ เกินยี่สิบเอ็ดครั้ง เป็น robot นะ robot ก็เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนสันดาน นะแล้วก็บันทึก พอบันทึกเสร็จก็ robot มายี่สิบเอ็ดครั้งต่อไปมึงไม่ต้องคิดแล้วกูจัดการเอง นะ จิตไร้สำนึกตอบโต้ตามสันดานเดิมแบบไร้สติ นะผลลัพธ์ก็ถูกทำบ่อยๆ robot ก็ออกลูก จาก พฤติกรรมก็เป็นนิสัยนิสัยก็เป็นสันดาน สันดานก็เป็นชะตาชีวิต เห็นไหม ทุกชีวิต เกิดมาปุ๊บมีระบบนี้ติดตัวมาเรียบร้อยแล้ว และมันทำงานอัตโนมัติด้วย นะกิเลสก็เข้าทำงานอัตโนมัติโรบอทกิเลสก็เข้าทำงานอัตโนมัติ แล้วเราจะทำไง ถ้าเราปล่อย มันก็ลากเราลงนรกไป เพราะนั้นเราก็เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตอสุรกายเป็นสัตว์นรกแล้วก็กลับมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกแล้วก็กลับมาเป็นมนุษย์เวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยวัฏฏะสงสาร แล้วเราก็แก้วัฏฏะสงสารไม่เป็น นะไม่รู้จะแก้ยังไง นะการปฏิบัติธรรมก็คือเนี่ยมาตัดวงจรอุบาท นะอย่าไปเวียนว่ายตายเกิดอย่าไปทุกข์ นะวิธีแก้ความทุกข์ทำไง ก็เอาสติเข้า นะตอนนี้โคตรทุกข์ นะพอไอ้นั่นเข้าก็ ชะตาชีวิตเข้าก็ติดคุกล้มเหลวหายนะ ตัวอย่างในการใช้ชีวิตจริง ใช้พลังสมาธิเพ่งองค์ธรรม นะสติจิต ที่นิ่งเป็นสมาธิคิดเรื่องเดียว เพ่งอะไร เพ่งจิต ทุกขังทุกชีวิตมีทุกข์เพราะกิเลสมันหลอก สัมปชัญญะฐานข้อมูล เอาเอาข้อมูลมาเพ่งปะ เพื่อให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงเห็นความจริงตามธรรมชาติของทุกขังว่าทุกขังมันเกิดได้ไง อะไรสัมผัสตา
ลูก
รสเอ้ย
ลูกสิ
รส
รถเป็นลูก
รสสัมผัสตา
ลูก รูป
<laughs> รสต้องสัมผัสลิ้นใช่ไหมไอ้อย่างนี้รสสัมผัสตา คนคนงงเนาะ รสสัมผัสตา ผัสสะเกิดขึ้นแล้ว นะรสไปสัมผัสตาพอสัมผัสตาทำงานกิเลสเข้าปรุงแต่ง
ปรุงแต่ง สวยมาก
กิเลสเข้าปรุงแต่งก็เป็นไง
สวย
โลภะโคตรสวยเลย ตัณหาเข้ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อยากได้
อุปทานเข้า
นะอารมณ์เข้าอยากได้ พออยากได้ก็ทุกข์ละ เพราะอะไรต้องไปหาเงินมาซื้อ ดาวก็ประมาณล้านห้า นะดาวล้านห้าผ่อนอีกสองสามแสนต่อเดือน ทำงานไปหาเงินมา เป็นหนี้ ถอยออกมาปุ๊บไปกู้ต้องไปหาเงินมาดาวดาวเสียต้องผ่อนทุกเดือนสร้างภารกรรมเป็นหนี้ ทุก ทุกไปกี่ปี ห้าปีผ่อนห้าปีก็ทุกไปห้าปี พอหมดห้าปีแล้ว ทุกอีกแล้วข้างบ้านออกรถใหม่ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยกิเลสมันหลอกเราด้วยตลอดเวลา นะซื้อมายังไม่ทันเปลี่ยนป้ายแดงเลยหาข้างบ้านแม่งออกไอ้เฟอร์รารี่ อยากได้เฟอร์รารี่อีกละทุกรถกูโบราณไปละ ใช่ไหมนี่คือระบบการทำงานของมัน ไอ้ สภาพแวดล้อมมากระทบตานะกิเลสมันเข้ามาบอกว่าสวยตัณหาก็บอกอยากได้ พออยากได้ก็เกิดอารมณ์ว่าต้องเอามาให้ได้ทุกวิถีทางทำไงก็ได้ก็ทุกข์ละ พอทุกข์แล้วก็ไปเอามาพอได้มาแล้วเป็นของกู นะเป็นของกูมันเจ็บไข้ได้ป่วยมันเปื้อนมันบุบมันอะไรต่ออะไรทุกข์อีก นะทุกเดือนต้องผ่อนชำระทุกข์อีก นะเพราะนั้นเนี่ยมันหลอกให้เราทุกข์ทุกด้าน นี่คือการหลอกของกิเลส เพราะนั้นถ้ารู้เท่าทันก็อย่าไปเชื่อมัน นะทำไงอย่าเข้าไปหาสิ่งเร้า เข้าห้องน้ำซะ
ห้านาที
เออห้านาทีเข้าห้องน้ำห้านาทีไป ดมมะกรูดแล้วก็ไปไล่ลูกเหม็นพัก นะเสร็จแล้วเราก็กลับบ้าน ออกจากสิ่งเร้าเดิม มันก็กิเลสมันก็ไปละสติก็เข้าก็ไม่เป็นหนี้ไม่มีภารกรรมไม่ต้องทุกข์ จบ ทุกขังทุกชีวิตมีทุกข์เป็นแดนเกิดเพราะเนี้ยกิเลสมันหลอกไม่ว่ามึงเห็นอะไรอะอะไรมากระทบเป็นแบบนี้หมด นะเดินโอ้โหหาแม่งแข็งชิบหายทำไมไม่ปูพรมวะอ่า อยากปูพรมพอปูพรมไม่หาฝุ่นเยอะทำไมมึงไม่ปูกระเบื้อง ตกลงมึงเอาไงแน่ ใช่ไหมคนมันไม่พอดีเจออะไรมันก็ติไปหมด เจอทีวี เอ๊ะมันเล็กจังตอนนี้ใหญ่กว่านี้มันโปรโมชั่นลดราคาซื้อใหญ่กว่านี้อันนี้ยังใช้ได้อยู่ไหม ใช้ได้อยู่แต่ว่า ดูรีวิวโอ้โหใหญ่มากเลยกำลังโปรโมชั่นอยู่เอาอันนู้นดีกว่า กิเลสมันหลอกตลอด กิเลสเข้าตัณหาเข้าอุปทานเข้าทุกตลอดชีวิต นะซื้อรถมาก็ทุกจนกว่ารถจะพัง รถพังก็ทุกอีกหาซื้อรถใหม่เพราะเราอะไร กิเลสมันยังไม่จบ เฮ้ยมึงต้องซื้อรถใหม่ที่กูไม่เอารถคันเก่ากูทุกพอแล้วอ๋อต้องเอาเอามาเอามาทุกใหม่แล้วเราก็ซื้อคันใหม่มามาทุกใหม่ จบเมื่อไหร่ จบเมื่อตาย นะพอตายปุ๊บก็ ชาติหน้าซื้อใหม่ เพราะกิเลสมันหลอกใหม่อีก มันไม่จบไม่สิ้นคือถ้าเราไม่เรียนรู้ วิวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็สติเข้าไม่เป็น พอสติเข้าไม่เป็นมันก็หลอกเราเงี้ยตลอดชีวิตอ่านี่คือทุกขังเพราะนั้นชีวิตของทุกคนเป็นแบบนี้ไม่ต้องปฏิเสธ นะทั่วโลกเป็นแบบนี้หมด อ่านี่คือธรรมชาติเลยไหมความจริงมีสองอย่างละหนึ่ง ทุกอย่างไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงและดับไปรถคันนี้ซื้อมาเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงดับไปไหมดับแน่นอนแม่งดับเร็วมากเลย เมียกูเอาไปละกูเลยอด อ่าเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงดับไปสอง ทุกข์ นะ เราบอกว่าเฮ้ยถ้าเราได้รถเบนซ์สปอร์ตเปิดประทุนป้ายแดงอันนี้เราจะมีความสุขมาก สุขเตี่ยมึงใช้หนี้ทุกเดือน สุขที่ไหนอะตั้งแต่ได้มันมาไม่เคยมีความสุขเลยแล้วจะขึ้นจะเหยียบจะอะไรนะ เมียจะขึ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตีนมาดูก่อน ไอ้ห่าเดี๋ยวผมกูเปื้อนหมดนะ เราจะนั่งเฮ้ยเสื้อเปื้อนหรือเปล่าเดี๋ยวเบาะกูเปื้อนเบาะขาวนะโน่นนี่นั่นใช่ไหมใครจะขึ้นใครอะไรเวลาขับต้องคอยหลบหลุมเดี๋ยว สูญเสีย นะเดี๋ยวแม็กคด โอ้โห นะกิเลสมันหลอกให้ทุกข์ตลอดอ่ะจบไปแล้วสองทุกข์ นะทุกเรื่อง อนิจจัง ทุกสรรพสิ่งไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงระดับไปถ้าเข้าใจเวลาเราเจออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงระดับไป ไม่ถูก ถ้าเข้าใจไม่เข้าใจไม่เข้าใจทุกข์กับทุกอย่างที่เกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงระดับไปทุกขัง เข้าใจว่าทุกชีวิตมีทุกข์เป็นแดนเกิดมึงเกิดมาปุ๊บมึงทุกข์เลยเพราะว่าเขาเอากิเลสไว้หลอกมึงนะมึงต้องอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากซื้อนู่นซื้อนี่อยากมีเมียอยากอยากทุกอย่าง อยากได้ทุกอย่างในโลกใบนี้มันก็ทุกข์ นะวิธีแก้ก็ต้องเข้าใจมันแล้วก็เอาสติเข้า เราก็จะไม่ทุกข์ การพิจารณากาย เพื่อให้เห็นอนัตตา ตัวกูของกูไม่มี ตัวกูของกูไม่มีไอ้ที่มีนี่คือธาตุสี่ยืมแม่มานะมีแต่จิตสังขารเท่านั้นที่เป็นของเราร่างกายพอตายแล้วเผาหมดไป นะจิตสังขารเป็นของเราไปเกิดชาติหน้า นะเพราะนั้นไอ้สิ่งที่เราต้องดูแลคือนี่ จิตสังขาร ขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อพิสูจน์ไตรลักษณ์ให้เห็น อนัตตาตัวกูของกูไม่มีหนึ่ง ใช้พลังสมาธิเพ่งองค์ธรรม เพ่งอะไร ทุกสรรพสิ่ง อ่าองค์ธรรมสรรพสิ่งที่เราต้องการรู้ความจริงอนัตตาตัวกูของกูไม่มีกูขอยืมธรรมชาติมาใช้ เพราะนั้นทุกอย่างยืมธรรมชาติมาหมดถึงเวลาคืนหมด ก็ดู สัมปชัญญะฐานข้อมูลมา สัมปชัญญะมึงช่วยพิสูจน์หน่อยว่าตัวกูของกูไม่มี สัมปชัญญะก็พิสูจน์ เนี่ยร่างกายของนี้เนี่ยไม่ใช่ของมันจริงๆหรอก จริงๆแล้วมันเป็นอะไรธาตุสี่ ธาตุสี่ยังไงวะอ้าวดู นะฮะธรรมชาติของมันพิจารณาให้เห็นว่า ร่างกายประกอบด้วยธาตุสี่ นี่ ธาตุลมคือลมหายใจนี่ลมหายใจ ธาตุดินคือเนื้อหนังกระดูกนี่เห็นไหมเนื้อหนังกระดูกนี่ธาตุดิน ธาตุไฟคือความร้อนน้ำกรดน้ำย่อยนะอุณหภูมิในร่างกายนี่ธาตุไฟ นะฮะธาตุน้ำน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเห็นไหมเนี่ยเส้นเลือดเส้นน้ำเหลืองน้ำหนองเนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้น เนี่ยที่มึงเห็นอีเนี่ยไม่ใช่ของจริงของจริงมันอยู่นี่ นะฮะเห็นไหมประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เพราะฉะนั้นถึงเวลาธาตุสี่มันก็ย่อยสลายดินน้ำลมไฟมันก็ตายหมด นะฮะพิจารณาให้เห็นว่า ตัวกูของกูไม่มีจริงๆ เกิด แก่ เจ็บ ตาย แล้วในที่สุดดินน้ำลมไฟดินกับดินน้ำกับน้ำลมกับลมไฟกับไฟ เอาไปได้ไหม เอาไปไม่ได้เลย ทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่พอเราตายแล้วทุกอย่างที่เรามีคืนธรรมชาติหมดธรรมชาติเอาคืนหมดบ้านรถ ทรัพย์สมบัติตายแล้วไปด้วยได้ไหม เอาไปไม่ได้เลยต้องทิ้งกลับคืนธรรมชาติใครจะไปเราไม่รู้ตายแล้วมึงเอาไปไม่ได้แน่นอนพอไปไม่ได้ทำไงเหลืออะไรเหลือแต่จิตสังขาร นะเท่านั้นที่ไปกับเราได้เราไปเกิดชาติหน้าเพราะนั้นต้องทำจิตสังขารให้ดีที่สุดพอเราตายแล้วอันนี้หายหมด นะ จบ อนัตตา ทีนี้วิธีดูว่าตัวกูของกูมีหรือไม่มีเนี่ยก็ดูว่าตายแล้วไปได้ไหม นะถ้าตายแล้วไปได้เป็นของเราเราคุมมันได้ไหมควบคุมมันได้ไหมสั่งให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการได้มึงอย่าอย่าแก่อย่าเจ็บอย่าตายสั่งได้ไหมร่างกาย ไม่ได้ทรัพย์สมบัติเราเราสั่งมาได้ไหมเอ่อเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ห้ามเปลี่ยนแปลงห้ามดับไปรถห้ามเก่าห้ามผุไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นว่าเฮ้ยร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่ของเรานะเรายืมเขามาใช้เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆดูดินะดูข้อแปดเห็นไหมระวังข้อสี่กับข้อแปดข้อสี่นะธาตุสี่โอ้โหยังสวยเชียว นะยังสวยเชียวแต่พอเป็นข้อแปดเป็นไง หมดสภาพ ทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเพราะฉะนั้นร่างกายเรายืมเขามาใช้ชั่วคราวกฎของธรรมชาติก็คือมันไม่ใช่ของเรานะพอถึงเวลาธาตุสี่แตกดินไปดินน้ำไปน้ำลมไปลมไฟไปไฟเราต้องคืนร่างกายสู่ธรรมชาติแล้วเราไปเฉพาะจิตสังขาร ทรัพย์สมบัติที่เรามีไปกับเราได้ไหมไม่ได้เราก็ต้องทิ้งไว้ในโลกใบนี้แล้วเราก็ไปใครจะเอาไปเราไม่รู้ละตอนนั้นให้หาแทบตายหาจนเป็นมะเร็ง เอาไปด้วยได้ไหมพันล้านหมื่นล้านเอาไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นจะไปมีพันล้านหมื่นล้านเพื่ออะไร นะหาไว้ให้ผัวใหม่ของเมีย นะพอเราตายผัวใหม่โอ้สบายเลยไม่ต้องหาเงินเนี่ยพอพิสูจน์ได้อย่างนี้ปุ๊บก็มันก็ได้ละตัวเราของเราไม่มีพอตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ทิ้งหมดเพราะฉะนั้นอย่าไปบ้า อย่าไปยึด นะอย่าไปเชื่อใครว่าเฮ้ยเรามีเกียรติเรามีศักดิ์ศรีเรามีนู่นนี่นั่นอะไรสารพัดอย่างจริงๆแล้วตัวเราของเราไม่มีบ้านกูรถกูเมียกูทุกอย่างของกูหมดพอมึงตายแล้ว เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างเลยไม่มีอะไรเป็นของมึงแม้แต่อย่างเดียวร่างกายมึงมึงเอาไปไม่ได้เลยนะมึงเอาอะไรไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจแบบเนี้ยเราก็จะไม่สะสม นะไม่ต้องมีบ้านห้าหลังรถหกคันเมียสี่คน นะมีเพื่ออะไรทุกข์เปล่าๆนะทุกข์เปล่าๆให้มันพออยู่พอกิน นะแล้วก็ประกอบจิตให้เป็นกุศลไม่ให้ทุกข์พอแล้วนะร่างกายก็ไม่ต้องไปอะไรกับมันมากเพราะว่ามันก็ไปตามวัยของมันนะกินน้ำพริกผักต้มนอนให้เป็นเวลากินให้เป็นเวลาทุกอย่างทำตามนาฬิกาชีวิตอยู่ร้อยยี่สิบปีไม่เจ็บไม่ป่วยพอแล้วสุขภาพดี นะประกอบจิตเป็นกุศลทำแต่คุณงามความดีทุกวันทำเพื่อประโยชน์ต่อสังคม จบแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นจะวิ่งแสวงหากันไปทำเพื่ออะไรเยอะแยะมากมาย มาเพื่อให้มันทุกข์ เพื่อให้เป็นมะเร็ง แล้วก็เอาเงินที่หาได้ทั้งหมดไปให้หมอหมอก็ช่วยช่วยให้เรารอดตายได้ไหมไม่ได้ช่วยให้มึงตายทรมานยาวขึ้น แทนที่กูจะทรมานเดือนเดียวตายแม่งลากกูไปอีกสองปี นะเงินหมดเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้นถ้าเงินยังไม่หมดยังออกซิเจนปั๊มอยู่ ใช่ไหมยังเอาออกซิเจนปั๊มอยู่อ่ะเงินหมดเมื่อไหร่ถอดออกซิเจนเพราะไม่มีค่าออกซิเจนละหมดเงิน ใช่ไหมไม่มีประโยชน์อะไรเลยถามว่ามึงเอาออกซิเจนไปปั๊มไว้เพื่ออะไร อ่าวิญญาณไปแล้ว นะจิตสังขารไปแล้วเหลือแต่ร่างกายนอนแมบอยู่นะทุกอย่างเป็นแบบเนี้ยเห็นไหม อนัตตา ตัวกูของกูไม่มี เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดอย่าไปติด ถ้า ตัวนี้หลุดได้นะตัวกูของกูหลุดได้ทุกตัวหลุดหมด อรหันต์เลยเพราะฉะนั้นของเราพาชั้นโสดาบันโอ้ยง่ายไปอ่าจบไป นี่ก็หมอนิดหน่อยไอออยไอใหม่ ตอนวัยรุ่น นะ อีกสามสิบปีข้างหน้ามันก็จะเป็นแบบนี้ทุกสรรพสิ่งในโลกไม่เที่ยง
น้องใหม่ยิ้มแฉ่ง
เออไอ้ใหม่ทำไมยิ้มอย่างนั้น ใส่เอ้ยใส่แว่นอันเดิมเลย นะทุกสรรพสิ่งในโลกไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนไม่คงที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ดับไปย่อยสลายไป อืม ไม่ว่าจะทำให้สวยเท่าไหร่นะอีกสามสิบปีข้างหน้ามึงเป็นอย่างนี้หมด สามสิบปีสี่สิบปีทำหรือไม่ทำ เหมือนกันหมดนะฮะเราพิจารณาไตรลักษณ์นะให้เห็นนั่นเนี้ย นะมองเวทนาให้เห็นอนิจจังมองจิตให้เห็นทุกขังมอง กายให้เห็นอนัตตาเห็นตามเนี้ยจบ เพราะฉะนั้น ความจริงในโลกใบนี้มีแค่สามหมวดอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะฉะนั้นเราทุกข์กับเรื่องอะไรก็เอาเรื่องนั้นไปแก้ทุกข์โดนกิเลสหลอกสติเข้าหายทุกข์ ทุกข์กับเรื่องตัวกูของกูหัวงอกฟันหักหน้าย่นนมยานตูดย้อยเข้าใจมันซะมันเป็นเรื่องธรรมดาปล่อยมาไม่มีใครเอาสบายอยู่คนเดียวเนาะ ปฏิบัติธรรมไปมีความสุข อยู่สองคนก็ต้องมานั่งจดอยู่เนี่ยทุกข์แล้วทุกข์อีกอยู่เนี่ย จดว่าจะกลับไปแก้ยังไง
อาจารย์อาจารย์หมายถึงว่าพอมามาฟังอาจารย์ก็เข้าใจใช่ไหมคะพอออกไปอ่ะเราไม่ทันอีกแล้วก็คือสติเรามันไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
สติมันน้อยไปไงมันต้องเจริญสติ คือมัน มันเป็นอย่างนี้แหละหมอมันมันไม่มีทางที่ว่ารอบแรกแล้วมันจะจำได้หมด นึกออกไหมรอบแรกเนี่ยโอเวอร์วิว จำโครงให้ได้ จำโอเวอร์วิวเออให้ภาพรวมมันอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆมาเก็บรายละเอียดทีละเรื่องละเรื่องไอ้นู้นมันเข้าสิบห้ารอบละ มันก็ได้มันบอกมาทีก็ได้ใหม่อีกทีมาทีคือมามีความรู้สึกมันใหม่ทุกทีเพราะอะไรเพราะว่าพอมารอบนี้เราได้คิดเรื่องนี้แล้วเราก็มีความรู้สึกเฮ้ย เราเก็บเรื่องนี้วะก็ไม่ได้ฟังเรื่องอื่นละ อ่าพอมาอีกทีได้เรื่องนี้มาอีกทีได้เรื่องนี้มันมันไม่ได้เก็บทุกเรื่อง คือมาครั้งแรกเนี่ยโอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนี้วะ <laughs> ไอ้ประหลัดนะมามึงจะรีบไปไหนก็ถามมึงจะรีบไปไหนกูก็ตามไม่ทันมึงก็ไปบอกกูไม่รีบได้ไงเจ็ดวันกูทำไม่ทันเนี่ย มันก็จะค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆจะรู้เท่าผมก็สี่ปี
อาจารย์ก็ปฏิบัติด้วยถูกไหมคะ
อ่าปฏิบัติด้วยมันต้องปฏิบัติไอ้ธรรมะ ฟังไม่มีประโยชน์ ฟังไม่มีประโยชน์ฟังก็เป็นสัญญาหมดเอาไปทำอะไรไม่ได้ต้องปฏิบัติอย่างเดียวปฏิบัติให้ได้ ไอ้พวกเนี้ยมันปฏิเวทให้แล้ว คือผมปฏิเวทแล้วเอาภาพปฏิเวทมาฉายให้ดูเราทำความเข้าใจมันก็เท่ากับเราปฏิเวทด้วยตัวเองละปัญญาเกิดกับเราละพอเข้าใจเอาไปใช้ให้มันถูกเท่านั้นเองอ่ะมาดูวิธีใช้
ไม่ต้องไปลองเองนะอาจารย์
อืม
ไม่ต้องไปลองเองทุกเรื่องก็ได้
อืม
เห็นตัวอย่างแล้วหายนะรุ่นพี่